คาบนี้หลักๆ เราจะให้เด็กได้ลงมือทำเอง ก็คือเรียนรู้ว่าเข็มของแผนจีนเป็นเข็มยังไง
อ่า
ครับ
มีกี่ขนาด
ครับ
อืม
เวลาลงเข็ม เวลาจะจับเข็มเราจับท่าไหน ก็คือจะเรียนตั้งแต่การฝังเข็มครอบแก้วกัวซา
อ๋อครอบแก้วกัวซาด้วย
แล้วก็ได้ลองทำ
ก็ต้อง
อยู่ใน
ใช่ค่ะ
นี้
ก็คือรวมทั้งหมด
วิชานี้ด้วย
ครับ
ในการลงยาด้วยค่ะก็คือตอนนี้เขากำลังฝึกฝัง
ครับ ฝังตัวเองกันอยู่นะที่ผม
เขาต้องฝังตัว
ใช่
เห็นเนี่ย
เองหรือฝังเพื่อนฮะ
แรกๆวิชานี้ค่ะ เราจะให้ลองฝังตัวเองก่อน เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราฝังเข็มแบบไหน
ให้เรารู้สึก
เราจับเข็มแบบไหนถึงจะถูก
อืม
ลงเข็มแบบไหนถึงจะไม่เจ็บ
ลึกไปเบาไป
ใช่
เออที่เขาว่าฝังเข็มมันเจ็บไหมเนี่ยอาจารย์ชี้แจงนิดนึง
ฝังเข็มไม่เจ็บค่ะ เหมือนมด บางทีก็อาจจะเหมือนมดหนึ่งรัง
ถ้ามดหนึ่งลังเจ็บ
อ่าหนึ่งลังเจ็บเจ็บเจ็บใช่ใช่
ถ้ามดหนึ่งลังเจ็บ
จะบอกว่าไม่เจ็บเลยไม่ได้ ส่วนใหญ่บางทีตอนลงเข็มอะค่ะ มันไม่เจ็บ
ครับ
ส่วนใหญ่คนที่จะกลัวเจ็บเขาจะกลัวเวลาที่รู้สึกหน่วง การฝังเข็มที่ดี
ดูดิอาร์ต
อืม
จะต้องรู้สึกหน่วงหน่วงตึงๆ
ดูอาร์ตบอกตึง ขออนุญาตนะฮะขออนุญาต
ครับครับครับ
ขออนุญาตนะฮะอยู่อยู่อย่างนี้เลยฮะอยู่อย่างนี้เลย
รบกวนได้ไหม
ครับ ไม่ได้เอาขาลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ลงแล้วนะลงเข็มแล้ว
ค้างอยู่ห้องตั้งแต่เมื่อวาน
อันนี้เป็นเทคนิค
อันนี้คืออะไรอาจารย์
เวลาเอาขาขึ้นมาขาจะได้ชา
ครับ คือเขาต้องทดลองกับขาตัวเองอย่างนี้แหละ
ใช่ สมมุติเราจะหาจุดฝังเข็มใช่ไหมคะมันก็จะมีวิธีการวัด
ครับครับ
อันนี้เพื่อให้ง่าย แล้วก็เตียงเนี้ยเป็นสำหรับเตียงผู้ป่วยอยู่แล้ว มันก็เลยเอาขาขึ้นได้ก็คือฝึกลง
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
อ่ะ อยากลงให้ดู ให้ลงให้ดูไหมคะ
เอ่อสักเข็มหนึ่งก็ได้นะแต่ว่า
พี่ฟังก่อน พี่ฟังก่อน พี่ฟังก่อน